One News ตรงไปตรงมา
กันนะครับโดยผลการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนเกี่ยวกับเนื้อหาของรัฐธรรมนูญที่คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญกำลังจัดทำอยู่เนี่ยนะครับเป็นเนื้อหาในร่างฉบับแรกยังต้องผ่านอีกหลายขั้นตอนนะครับแต่ความน่าสนใจก็คือนี่คือผลสำรวจความเห็นของประชาชนที่คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญมอบหมายให้สถาบันพระปกเกล้าไปสำรวจความเห็นประชาชนผ่านสำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับผลสำรวจที่ออกมามีทั้งสิ่งที่ประชาชนเห็นด้วยมากที่สุดเห็นด้วยปานกลางและเห็นด้วยน้อยที่สุดนะครับสิ่งที่สะท้อนออกมาเนี่ยบางเรื่องก็ตรงกับสิ่งที่กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญไปเขียนรัฐธรรมนูญมาบางเรื่อง ก็ไม่ตรงกันนะครับสิ่งที่ประชาชนเห็นด้วยมากที่สุดเนี่ยนะครับ ก็อย่างเช่นเรื่องของควรมีกฎหมายเกี่ยวกับกองทุนยุติธรรมอันนี้ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องต่างๆนะครับให้ประชาชนเข้าชื่อเสนอให้ถอดถอนสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นได้ให้มีกฎหมายชุมชนจัดสรรที่ดินและทรัพยากรธรรมชาตินโยบายที่ใช้เงินจำนวนมากต้องระบุที่มาของเงินว่ามาจากแหล่งใดนี่คือสิ่งที่ถ้าจะไปหาเสียงถ้ารัฐบาลจะไปใช้อะไรก็แล้วแต่อันนี้ประชาชนเห็นด้วยนะครับขณะเดียวกันนะครับประชาชนก็ยังเห็นด้วยกับสิ่งที่จะให้ข้าราชการพนักงานของรัฐที่เป็นพนักงานระดับสูงต้องเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินหนี้สินต่อสาธารณะทั้งเข้าก่อนเข้าแล้วก็หลังจากที่ ออกจากตำแหน่งนะครับแล้วก็ให้กรรมการองค์กรอิสระเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินต่อสาธารณะด้วยส่วนสิ่งที่ประชาชนเห็นด้วยในระดับปานกลางนะครับก็คือระดับร้อยละ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า มากที่สุดคือร้อยละเก้าสิบขึ้นไปนะครับ ระดับปานกลางนั้นดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยสอดคล้องกับสิ่งที่กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญร่างมาสักเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าประชาชนเห็นด้วยว่านายกรัฐมนตรีต้องเป็นสสด้วยนะฮะก็คือไม่เห็นด้วยว่าจะต้องมาจากคนนอกนะครับนายกรัฐมนตรีควรมาจากความเห็นชอบของสสอันนี้คือโหวตในสภาผู้แทนราษฎรอันนี้ตรงกันนะครับนายกดำรงตำแหน่งสองสมัยสองวาระหรือไม่เกินแปดปีการเลือกตั้งสสเขตควรเป็นเขตเล็กหนึ่งเขตมีสสได้หนึ่งคนอันนี้จะไม่ตรงกับระบบการเลือกตั้งแบบเยอรมนีนะครับควรตั้งศาลวินิจฉัยชี้ขาดการเลือกตั้งแล้วก็สวนั้นประชาชนมองว่าหกปีไม่เหมาะสมนานเกินไปส่วนที่เห็นด้วยน้อยที่สุดนะครับก็คือห้ามสสเป็นรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองตั้งบุคคลเป็นหัวหน้ากระทรวงได้แล้วก็ประชาชนเห็นว่าการเป็นสสนั้นควรจะมีการจำกัดระยะเวลาเพื่อไม่ให้อยู่นานเกินไป นี่ก็ทำให้เป็นเสียงสะท้อนออกมาแล้วก็ขณะนี้นะครับมีรายงานว่ากรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับก็ได้ เตรียมที่จะทบทวนเนื้อหานะครับของเรื่องนี้แล้วนะครับว่าสิ่งที่ผลสำรวจออกมานั้น ไม่ตรงกับสิ่งที่ร่างออกมาในบางเรื่องเนี่ยจะไปปรับปรุงกันยังไงสำหรับร่างแรกที่ร่างรัฐธรรมนูญกันมานะฮะ
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้มีผลสำรวจจาก
ครับ
การทำครั้งนี้เท่านั้นใช่ไหมคะ ยังไม่มีผลสำรวจอื่นออกมา
ก็มีของโพลสำนักอื่นแต่ว่าอันนี้เป็นกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญทำเอง
ทำเองด้วย
ทำเองผ่านสำนักงานสถิติแห่งชาติครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
One News ตรงไปตรงมา